สวัสดีนะครับ วันนี้ FA cup รอบตัดเชือกอีกหนึ่งคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นกับโคเวนทรี คู่นี้นะครับความได้เปรียบจะอยู่กับปีศาจแดงแน่นอน นะครับทั้งประสบการณ์ในเวทีแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญเล่นสนามเวมบลีย์เนี่ยสนามมันใหญ่กว้าง สมาธิของกองหลังโคเวนทรีเนี่ยอาจจะพลาดได้ ถ้าเกิดอาการตื่นลน นะครับเล่นแล้วก็สับสนนิดเดียวเนี่ย เสียประตูเลยครับเพราะว่ากองหน้าของแมนยูแต่ละคนตอนนี้ก็ตัวจี๊ดทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะแรดฟอร์ดกานาโชเนี่ยนะครับ ก็ดูแล้วนะครับน้ำหนักมันเทไปทางแมนยูครับ แล้วแมนยูเนี่ยสถิติในการเล่นกับทีมระดับรองรองในรอบตัดเชือกเนี่ย แทบไม่พลาดเลย ผมว่าแมนยูชนะได้ใน เก้าสิบ นาทีไม่ต้องยืดเยื้อไม่ต้องต่อเวลา เก้าสิบ นาทีเนี่ยจะเป็นปีศาจแดงเอาชนะได้จะยิงมากหรือว่ายิงน้อยเท่านั้นเอง ส่วนพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่เนี่ยนะครับคู่สำคัญฟูแล่มกับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องระวังพลิกล็อก เพราะว่าฟูแล่มนั้นเล่นดีจับใจเลยครับ แล้วลิเวอร์พูลเนี่ยมีจุดเปราะจุดอ่อนเรื่องของสภาพขวัญกำลังใจชักจะไม่ค่อยนิ่งละ เลยทำให้คู่นี้มีโอกาสพลิกล็อกถึงหน้าเสมอ ถ้าฟูแล่มแพ้ก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งลูกครับ